ครับผมสวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันนี้อยู่ที่โต๊ะทำงานนะครับ คลิปนี้ ก็จะมา เล่าถึง นะครับเรื่องของ รางคด นะครับรางคดร่องไม่ตรงอะไรเงี้ยนะครับ นะปัญหาที่เคยเจอ เวลา ทำงานไปแล้วแบบปรับไม้ทำมันไม่ตรงไม่อะไรเงี้ยก็มีวิธีแก้ครับ นะผมก็ เพิ่ง หาวิธีแก้ได้เพราะว่ารางตัวนี้ก็ ทำไว้แต่ว่าไม่ได้ส่งให้ลูกค้าครับเพราะว่าถ้าส่งไปคืองานเราไม่ 100% งานเราไม่ดีแล้วก็ต้องโดนตีกลับแน่นะครับก็ตัดสินใจไม่ส่งนะครับ ก็เอามาแก้ไขครับ นะ ทีแรกตั้งใจว่าจะเอาไป ตัดทำ ขาโต๊ะหรือจะทำฟืนดีนะครับ ก็ลองเอามาแก้ไขดูครับเอามาทดลองทำ ก็วิธีการนะครับวิธีการแนวทาง ก็คือ เบื้องต้นเนี่ยครับรางตัวเนี้ย นะครับ มัน ปลายมันโค้งขวานะครับ ตั้งแต่ตอนผมปรับไม้แล้ว นะเพราะ ก่อนหน้านั้นยังไม่มีรั้วเหล็กสำหรับปรับไม้ตัวนี้ครับนะรั้วยาว ก็มันจะโค้งขวาพอเรา กัดร่องนะครับกัดร่องไม้มันโค้งนะครับ ไอตัวรั้วประคองของ trimmer ตัวเนี้ย นะครับ มันก็จะโค้งตามไม้นะครับ คือเริ่มแรกเลยหลักๆเลยคือเราต้องปรับไม้ให้ตรงก่อน นะครับถ้าไม้ตรง รั้วเราเดินตามขอบไม้ก็จะตรงนะครับ และที่สำคัญถ้าเรามีไกด์ตัวนี้ครับนะตัวนี้คลิปก่อนหน้านี้ เคยทำสาธิตให้ดูแล้วนะครับ ไกด์ตัวนี้ก็เป็น ไกด์สำหรับ ไว้เดินร่องโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้ตรง นะครับ ก็รั้วก็จะเดินด้านข้างนะครับ เดินด้านข้างคือเหล็กมันตรงอยู่แล้วครับนะเหล็กโรงงาน เหล็กมันตรงอยู่แล้ว แล้วก็ กัดขนานกันไหมครับนะรั้วก็เดินข้างดอกก็กัดในร่องนะครับรั้วก็ประคองไป นะครับเดี๋ยวอธิบายนะอธิบายตรงนี้ก่อน นะครับวิธีแก้ก็คือ ผมขยายร่องครับ นะจากเดิมร่อง5มิลนะครับร่อง5มิล ก็ขยายให้มันได้10มิลก่อนครับขยายร่อง นะครับ ขยายร่องให้มันได้10มิลหลังจากนั้นก็ ซอยไม้ครับนะไม้เศษแล้วนี่แหละครับนะอันนี้ไม้ผมก็เหลือจาก การผ่าล้างนี่แหละครับนะผมก็เอามาซอยบางๆก็ ร่อง10นะครับ ขยายร่อง10มิลแล้วก็ ปรับไม้ให้มันได้พอดีจะ ถ้า10มิลจะครับ นะครับ ไม้นะ10มิลจะครับต้องเอาไว้ที่9มิล นะครับก็ปรับแล้วก็ ลองยัด ลองยัดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ปรับหาเอา นะครับ แล้วก็เราก็มา เดินร่องใหม่ นะครับ หลังจากที่เรายัดแล้วก็ หยอดกาวครับหยอดกาวสองด้านเลย ด้านข้างสองด้าน นะครับ แล้วก็มาปรับหน้า ให้เรียบ นะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นนี่ครับถ้าดูจากข้างใน นี่ครับ กล้องมันไม่โฟกัส เนี่ยครับ ก็ให้มันลึกหน่อยนะครับ ลึกสักประมาณสัก เซนนึงก็ได้ครับนะกัดความลึก ลงไปสักเซนนึงเพราะว่าเดี๋ยว ร่องที่เราจะใช้ลูกดอกก็5 มิลนะครับจะได้ มีเนื้อที่ในการ ยึดเกาะนะครับ เวลาเราหยอดกาวไปเนี่ยไม้ที่เรายัดเข้าไปเนี่ย นะครับพอ ขยายร่อง แล้วก็ยัดไม้เสร็จก็มาเข้า ไกด์ตัวนี้ครับนะเอามาเข้าไกด์ตัวนี้ นะครับแล้วก็ทีนี้เราก็มาเดินร่องใหม่อย่างที่ผมบอกครับ แล้วก็ ยึดริมนะครับใส่ริม ปรับไม้ให้ตรงขยายร่องแล้วก็ เสริมไม้เข้าไป นะครับแล้วก็เราก็มาเริ่มกัดร่องใหม่ครับ นะกัดร่อง5 มิลนะครับ ตรงหัวแม่มือผมนี่ก็คือลักษณะคือของรั้วประคอง นะครับรั้วประคองของ trimmer นะครับรั้วไม้ตัวนี้ นะครับเป็นรั้วประคองแล้วก็ ดอกก็จะ วิ่งขนานไปกับ รั้วประคองนะครับนะตัวนี้เป็นรั้วประคองสมมุตินะครับก็จะวิ่งไปอย่างนี้ครับ นะนิ้วชี้ผมก็จะเป็นดอก นะครับสำหรับกัด นะเหล็กตรงถ้าเหล็กเราตรง นะครับรางเราก็จะตรงนะครับอันนี้คือ วิธีแก้ไขแล้วก็เป็น แนวทาง นะครับสำหรับ คนที่ คิดจะ เริ่มทำนะครับแต่สำหรับคนที่เก่งแล้วคนที่เป็นแล้วหรือว่ามีเทคนิคแนวทางอะไรที่นอกเหนือจากที่ผม อธิบายเนี่ยอันนี้ก็คือ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ท่านใดที่ยังหาวิธีแก้ไม่ได้หรือว่าจะทำยังไงดี ดีกว่าเราทิ้งครับนะ อาจจะทำแล้วมันเอาไป ขายลูกค้าไม่ได้แล้วก็เก็บไว้ใช้นะครับแต่อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยมันก็เป็นเทคนิคเป็นความรู้เป็นแนวทาง นะครับ วิธีการแก้ปัญหาอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็น เทคนิคดีๆครับนะ ก็ใช้กับ หลายๆงานได้ครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะงานยิงปลา นะงานเฟอร์นิเจอร์งานอะไรก็สามารถ เอาไปประยุกต์ปรับใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมีเทคนิคอะไรดีๆใหม่ๆ เดี๋ยวรอบหน้าครับ รอบหน้า ก็จะเอามา แนะนำมาบอกมาฝากมากล่าวกัน นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากปัญหานะครับ เราก็มาแก้ปัญหากัน พอปัญหามันเกิดเราก็มาแก้ ถ้าเราคิดว่า ปัญหานั้น คนอื่นจะประสบเหมือนเราไหม นะครับเราก็ เอามาฝากกัน เอามาบอกต่อนะครับ เป็นวิทยาทาน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็ เน้นย้ำนะครับ บอกกล่าวกันอีกทีก็คือตัวนี้เป็นคลิปสำหรับการแก้รางคด หรือใครจะเอาไปประยุกต์ทำให้มันสวยงามก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องรางคดนะครับรางท่านตรงๆนี่แหละนะ แล้วก็ อยากจะทำให้มันดูสวยงามต่างสีต่างอะไรเงี้ยครับต่างสีสันก็คือ อย่างตัวนี้มะค่าแต้นะครับ ตัวนี้ก็ประดูแดง เนาะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับนะ ก็ถ้าเคลือบเงาแล้วก็ มองไกลๆก็อาจจะ คิดว่ารางทองแดง <laughs> นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ นะสำหรับผู้ที่ติดตามก็ขอบคุณเช่นเดียวกัน นะ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำก็ เดี๋ยวรอติดตามชมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ